ป้อนข้าวน้องเมฆ มากินข้าวนะสิไปใส่ อืม หมกถั่วมัน นะ เอามานั่ง นั่งนั่ง นั่ง เออนั่ง เออ
กินข้าวน้ำเอื้อยไว้ไหม
มานั่งมานั่ง นั่งอยู่ซื่อๆเอาถั่วพอดี นั่งซื่อๆนี่ นั่งกินอยู่ซื่อๆมันเป็นอะไรบ่ขมักขม ว่าเอง แมวก็อยาก อืม อืม นั่งอยู่ซื่อๆ กินข้าว อืม โอ้ยอืม ก็ สิมาตำหมักถั่วต่อเลย ใส่กระเทียมหมักเผ็ด แล้วนี่ก็มาใส่แป้งนัว ต่อไปก็ใส่น้ำตาล หยุด
กินได้นะ
ต่อไปก็ใส่หมักถั่ว
อ้าว อย่าไปลิ้นของแม่ได้ลูกเอ้
เอาไปอ่ะ
ยมันเบิดแต่น้ำมันนี่แหละ
ตำเนี่ย
เอาตำตำให้แรกๆ ออกแห้งแน่ลูก มือเบื้องหนึ่งจับโคกเออตำบะนี่ ออกแห้ง
หลักการมัน
หน้าครับ
แม่กับลูก
บ่ต้องก้มใส่อันโคกร้ายจังหน่อยหมักเพชรสิกระเด้งเข้าตา ตำให้มันแหลก
โอ้ เรื่องเฮียนโต๊ะเฮียนไหนวะ
ๆอ่าตำหมักถั่ว
โอ้ยเละเมื่อไหร่เต็ง
นี่เงินจากนั้น
บ่จกตัวนี้
เขาได้เลยเนาะรถรีโวเนาะ รถรีโวพอค่ารอรักซาวได้เนาะซื้อสองก้อนก็ได้บางคนซื้อเป็นซาวบ่ได้
เยอะดีไอว่าแม่
อ่ารถรีโวอันพอค่ารอเขาเจ้าได้แล้ววะ
แม่ละ
เออรักซาวได้
เออ
บางคนซื้อเป็นซาวก้อนก็บ่ได้ปอก
รุ่นยังไปรุ่นยัง
ฮะ
รุ่นยังเลยรุ่น
สบู่สบู่
เอาอะไรเก็บทุกคน
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบ
พอไปจะซื้อไอ้ยังเอ็มร้อยไอ้ยังสปอนเซอร์นะมันมีรุ่นเงินรุ่นยังนะ
พี่อยากซื้อมาจะใช้หรือได้
เขาเบิดเลยเด้เขาเขาเขาระงับแล้ว
เขาระงับแล้วนะ
อืมระงับแล้ว
คนเลี้ยงเขารุ่นเงินกันมันบ้านชาวบ้าน
เออเขาได้อีกนะซื้อสองแก๊สที่ได้อยู่ประมาณหกล้านครับเพื่ออะไร
ซื้อเป็นแก๊สมาโลด
ซื้อเป็นแก๊สมาแก้เลย
เออแก๊สเลยล่ะ
หมุนเลยเนาะ
บ่ค่อยไปซื้อเป็นแก๊ส
ใส่สบู่นำ
ได้ล้านได้วะ ได้เก้าล้านสองแก๊ส แต่ว่า
คุ้มค่าอยู่เนาะ
ตัวแทนจำหน่ายโจโฮมโฮโอ เพราะว่าทั้งบริษัทยังเป็นหนี้พวกตัวแทนจำหน่ายหลายร้อยล้านอยู่ เจ็ดตื้อมันลง คอมมันเหลือ พอมันเหลือแล้วผลิตออกมาผลิตออกมาเลย
เคยบอกออโต้อยู่ก็โทรให้อ้นเอาเอาออโต้มากินเขียด
โอ้ยไปใส่
โทร
เบิ่งให้โลดเนี่ยลูก
ไปส่งเพื่อนเขาแม่
ถามบอกเอออยู่ไปเลยลูก
ไอ้เล่มาส่งเฮือนเจ้าผู้หมักมาส่งเฮือนเฮาอ้น
มาได้ลูก
โอ้ยมือเดียวเขาให้ซองตุกบ่ได้พ่อคนพ่อ
เออ
ฮะ
เออนึกว่าลุงลุง
มาได้
มือนี่บ่
มาได้
หาตุกบ่เออมือนั้นจะจื้ออยู่ที่สองหัน เป็นเดี๋ยวไปเจ็ดทุกเด้อบอกเขาเด้อเด้เด้เด้
ไปส่งเจ้า
ใส่ปลาแดก
เขาเจ้าได้แล้ว ผู้ผู้ได้จะฮู้ว่าได้เขาซื้อจะก้อนซื้อสองก้อน
เอาเปล่า ผู้ที่ได้ฮะ
พอซื้อเป็นซาวก็ยังบ่ได้
สบู่แม่นะอะไร
เออ
เออเขาได้แล้ว
สบู่แม่ส่งมาได้
ได้
บ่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 ค่ารอ
พอค่าโลค่ะ
เออสบู่เช้านี่
เขาได้นะ
แล้วแต่บุญวาสนาของไผของ
ยัน
เขาซื้อ
มันเลย
แต่คนเขาเองบ่จัก
สองก่อนก็ได้บ่เขาซื้อมันซาวก่อนบ่บ่
ยันคนเขาเองเห็ดเอาค่ะ
บ่บ่
อีนายอันหนึ่งเด้สันที่เฮาให้เจ้าเบิ่งเด้จากไปตึกสะดุ้งก็สอนเงินมาได้ สามร้อยไปล้าน
อันอยู่เวียงฮะ
สอนเงินหยวน
เออไปแล้วรัฐบาลแปลของเขาตำรวจบ้าอีหลี เขาเอาไปเชื่อง นั่นแหละมันจะอยากเปิดเผยเขาไปยึดไปเป็นของกลางเฉย
โอ้เป็น เป็นข่อยให้ข่อยเห็นเงินก้อนๆนั่นน่ะเนาะในป่า
ก็ไม่ได้ว่า
บ่ต้อง
ในดง
เขาสิ
ถ่ายรูปบ่ต้องยังลงไป
ไม่ได้ว่าเขาสิถ่าย
แม่นแหละข่อยแบบไปอันทยอยอันแรกใส่เอาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คำค่ะ อยู่ในบ้านนะนะ พระเจ้าเห็น เห็นแล้วไปแจ้งเขาไปเอาของเขาเบิดค่าตอบแทนของเขาก็บ่ได้มี
ข่อยนี่บ่ได้พี่บ้าข่อยสิถ่ายลงคลิป
โอ้บ้านเขา
เสื่องไว้แล้ว
อยากได้ก็สิเอามือโลด
เชื่องไว้อันนี้คำโบราณเด้พระพระโตพระโตแบบนี้แหละพระโตโบราณนั่นเด้
ไปหากินแนวไหนม่วนๆไปซื้อกินนะ
เออ
แนวไหนแซ่บๆซื้อกินดีกว่า
ชั่วแท้เนาะ
บ่เป็นส่วนแล้วเขาก็คิดว่าภาครัฐสิเอาให้หั่นแหละสุดท้ายมากอะ
อุ้ยเขาบ่ให้ดอกผักลัดกับพวกเขายังไปเงิน
ข่อยนี่สิเถียงแล้วชุมเจ้าว่าเอาของข่อยไปเอาไปให้ไผไผเป็นเจ้า
ก็อันเด้เขาเจ้า กระนำกับตำรวจเนี่ยเด้แล้วเรื่องไป
อืม
รถตำรวจยึดได้แล้วยึดทั้งโจรได้แล้วให้ไปไถ่เอาคันละหมื่นก็ซ้ำซื้อไหมล่ะเขาว่ะ
แม่เอาส่วนมักเล่นแล้วมันเละ
เออ
ป้าใส่เบิดมากเลย
อืม
เอาลูกเอาเอาเห็ดเลยเอา เอาเอาปลาแดกใส่แล้ว
ก็ซ้ำซื้อไหมล่ะคันละหมื่น
ยัง
เออคนบัดนี้ลูก
เออค่ากินน้ำกินในค่า
ลงเปิดแล้วกล้องฮะ
ยังไปนำเลยก็ลืมว่า
เอา
มันก็แพงโพดคันละหมื่น
ใส่ปลาแดก ใส่อีกจังหน่อย พอ อืมอันนี้มันปลาแดกมันบกเค็มปานใดยวกเห็ดแบบนี้ลูก คนมาแน่นี่ลูก
มันจะมันเป็นตำรวจแล้ว
คนแน่นี่ อู้สับสิเพชรลูกข่อยตำให้กินเนี่ยอืม ใส่แล้วเป็นนัวน้ำตาลลูก
ใส่แล้ว
เอาเห็ดเบิ่งดูเอาเห็ดเบิ่ง คน เอาเป็นบ่ <laughs> ซีมึงดูบัดนี้เจ้า ซีมเบิ่งบัดนี้
ไปหับซ้ายอีกพี่บ้า
เป็น
แซ่บ
แซ่บ อืมแซ่บแล้วก็ใส่จานให้แม่กินบัดนี้มา
ตามยังล่ะ
ตำหมักถั่วเอา
ลุงอยากเด้
<laughs> เอา เอาใส่จาน เบิ่งสีซีมสีมือนางลุงตำนี่เป็นอะไรแท้
นั่นแหละเริ่มมันคือหับสายว่ะอยู่นอกโทรศัพท์อยู่ห้องบ่เนี่ย
มันคือว่าสิมาเอาหน่อไม้ในเฮือนข่อยไปแกง คือมีจีรี
มันบ่หับสายเลย
แกงหน่อไม้
อะไรอ่ะ
คิดเรื่องนี้ก็เฮฮาเลย ได้มีรายได้เจ้าเข้าไปแต่ง
อันนี้น้องลูกกาเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้ว ปิ้งปิ้งซี้นไก่แล้วก็ตำหมักถั่ว
ลุงซีมเด้อลุงซีมเด้อเบิ้งบาท
เอาสีมึงดูนี่สีมือนางลุงเอาติด
อ่า เอาบัวมาให้ลุงมึงลูก
เอาเข่ามา
ซีมเบิ้ง โอ้
สีมึงรู้แม่ร้านเจ้าตำนะ
น้ำอาบนะนะ
เห็นมึงทางลูกตำนะ
เอออาบน้ำในจักชั่วโมงมึงอาบน้ำนี่ฮะ
เป็นตะเพชรแต่กระโดด ครั้งแรกได้ผลตำมักถั่วนี่
เบิ้ง
อาบน้ำบักออโต้หรืออาบน้ำมึงเดี๋ยวนี้
อือฮึ
มาไปที่เคียวอาบซะคันบักออโต้นะคันมึงละ สองชั่วโมงกว่ามา อืม
อืม
เป็นอะไรนัวจางเค็มสม
แซ่บแซ่บ แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บได้แล้ว
เอาแล้ว
ตำได้แล้วแบบนี้นะ
ตำได้แล้วสนะเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
คันคันบุเข้มเนี่ยถือว่าแซ่บ
อืมแซ่บแล้ว
แท้เลยเพราะว่าเขายังปรุงได้อยู่
จะไปซื้อมาใส่มาเขียบนี่ก็ตะกระโดดใช่ไหม
พอดี อยู่ในตลาดนี่แหละมันบ่มีมันมืดมาเขียบมันไม่ได้มาเขียบแบบนี้
ใส่ตักเข้ามาได้ไหม เอาให้ลุงเล่น้ำมา
มาสุลุงเล่กินแล้วเนี่ย
กินข้าวสวยบ่
ข้าวเศร้าได้นี่
ปิ้งไก่
โอ้
ข้าวเศร้าข่อย
บ้านอาหุ่นมันยังดี
สอง
อะไรอ่ะ ลาลา
เอา
เช้านี้ป้อนเขาไปเลย
บ่อยากเข้าแล้วนะ
เอื้อยคนป้อนออกเลย มันเด้อ เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวซีมือลูกสาวเขาเห็นให้กิน
เฮียนเฮ็ด แล้วก็คือจับหยอกตัวหนาจ้ะ
อืมจะถือ
รถนี่นะพอดีแล้วนี่รถแบบนี้นะพอดี
แซ่บป่ะแม่
อืมพอดีสัน รถนี่นะแซ่บแล้ว
เผ็ดป่ะ
จื้อไว้ เอาเด็ดไปแบบนี้ ตำมักถั่วหั่นบ่ใส่มักพริกได้มันเผ็ด มัดแกงหนึ่ง ใส่หมักเผ็ดแน่ก็ใส่สีหมากพอดี เป็นบ่หันกดน้ำนะ อย่าบอกเด้อไปกดน้ำห้อนห้อนลวกมือเด้อเจ้าจะให้ลูก
พอแล้วพอแล้วแม่พอ
เห็ดแบบนั้นเด้อ
พอพอพอ
พอแล้วลูก
กดปุ่มน้ำห้อนพอน้ำห้อนลวกมือซะ
กดบักลากินน้อยเดียว
เอามาให้แม่กินมา
เสียงไงนี่ น้อยก็หูจัก ก็จะได้น้ำหอมเดียว
เอาลูกเอา ของหมักมันได้เมียมาเลยนะ กินกัน แม่กับคนกินกัน
มันยามขนาดมันกิน เกลือมันจะก่อนมัน
เรือแล้ว
เจอแล้ว
อยากกินล่านี่เบิ้งสิตีเบิ้งเอากันนะอยากกินล่านี่เอากันนะนี่
อืม
ง่าย เขาบ่กินนี่ เดี๋ยวนี้อยากกินแต่ของกินล่าเลยเดี๋ยวนี้เนาะต้องมาเป็นเนี่ยนะเดี๋ยวนี้
อืม เจ้าบ่หูกัน
เขาบ่กินเลยเลยเดี๋ยวนี้นะ กินแต่ของกินล่ากับนม ต้องไปเป็นแน่นะ เออ
หน้าเขามากมากใครแหน่นั่นไหมเนาะ
ข้อยก็นอนนี่ไปอืม มา
ขาวอยู่เนาะ
อืม ทายัง
เอาก็ครีมกิมจิหั่นแหละ
เออ
หลอดที่ชามนี่เหรอ
คันว่าเฮา <coughs> คันเฮาทาไปทาไปแล้วก็มันขาวแล้วถือว่ามันถือ มันเขาทาหมดหลอดนี่นะมาทาอีกหลอดหน้าแล้วแดงดำเขียวเขาแล้วบ่ถือแล้ว คันว่า ทาไปเรื่อยๆแล้วขาวไปเรื่อยๆแล้วก็พอซื้อไปตลอดซื้อทาต่อเนื่อง
ดิ เข้าไปเรื่อยบนหนาเขา
อืมก็อย่างอยู่ของไทยอ่ะ
ไปเลย
เขาไปเห็นจัง ชัด
ข้อยบ่จักแนวสิซื้อทาเลย
เบิ้ง ยุ่งไม่ยังบ่แม่
อืม ใส่ครีมขี้เหม็นจะเป็นอะไรหนานี่ก็ได้ เป็นหน้าเขาดำบ่เลยดำเลย
ที่เหม็นน่ะจะอ่ำด้วยคันทาหนาแม่ อืมบ่คือทาผิวจ้ะ
ทาครีมขี้เหม็น
พี่เหม็นนะจากแล้วผิวเขาบ่ถึกแล้วก็ขี้เหม็น คัดผิวเลยได้ ใส่หนาเนี่ยที่เหม็นหนึ่งหวานหางจระเข้บ่ถึก อืม ในหนาเขานี่แหละ มักเล่นถือ
จระเข้บ่ถือข่อย
มักเล่นมักขามถือ
จระเข้บ่ถือ
ตัวมันสมๆเลยถือ
หากระทานี่นะหนาขี้เหม็นนะก็ใส่ทานสองมื้อนี่นะ
ผิวขึ้นรถ
สั่งมันออนไลน์ สองแอะ อิมจีต้องไปซื้อทึ่งเพิ่นแล้วนำถือ
อืมแสนซาว
ตลาดมันแพงตลาดแสนหนา
แสนซาวมันไปซื้อปุ๊
ตลาดกองลำเลียงนะ ตลาดค่ายทหาร ไปซื้อพุ่นเลย
เครื่องทำอ้างครบห่านได้นะ
เออ
มีเวิร์ดมันยังกะ
แสดงว่าห้านเขาบ่แพงนั่นถือนะ
นับแต่ นับแต่อืมห่านขายส่งนับแต่ยาลดน้ำหนักยา เสริมอาหารหรือว่าครูตอกครูต้ายังมีเบิด
อืม บ่ได้ขึ้นไปซื้อเนาะบ่ได้ขึ้นไปจ้ะ
ไปถามรถจะได้ยังหันมี
บ่ได้ขึ้นไปจักเถื่อ
มันไกลเนาะผ่านไป
อืมมันไกล เราไกลก็บ่ไกลไปตลาดแรงก็เพิ่นก็บ่ได้ไกลจากตลาดแรง <laughs> ตลาดแรงก็ไป ใกล้ๆตลาดแรงอยู่ ไปซื้อยาทาบาทให้บักดำหน่อย เป็นบาท เมื่อวานจ้าไปใส่เมิดมือหาใส่ก็เห็นคิดว่ามันไปตายบ่วะบ่ได้เพิ่นมาเองเมื่อคืนนี่จักมาแต่ไส
อืม
บ่ได้เหงาก็สิตาย กินข้าวอยู่ มัน มันไปลิ้น จังผัดไปลิ้นก็เป็น เดี๋ยวไปเห็นมาเอง
ไปบักน้อย
บักดำน้อยนะมาหั่นนะ
อืม กูเขาเนาะ
มันเป็นบาด เขากัดหางมันเป็นบาดบัดนี้ บาดมาทางหลังพี่บาดทางหลังนี่ก็บาดเบิ้งบักใหญ่เนี่ยมันเลียเลียคนมันหล่อนออกหมดน่ะ
ทานและยาค่ะ
ถ้ายาน่ะก็บ่ดียาเจ้าให้ก็
ต้องยาปัวแพ้มนุษย์ได้ค่ะ มันปัวแพ้สัตว์
บ่ไปซื้อยาอันเป็นหลอดท่าอีกเดี๋ยวนี้
ปัวแพ้คน
มาท่าลองเบิ่ง
ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ดี ผมมาขอบใจเขามารับชมน้องลุงเห็ดกะเพราเด้อบ๊ายบาย
โอเคบาย